EP ที่ เจ็ด บทสวดที่ สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปมะเล โพธิมะเร เตหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสจิง กะโรนะเตทะวิหารทันตะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารมิกา ทานะปตี อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปนภูตาสุขิโตภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทสตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะ ทราจะปุคคราสังโฆโหตุสัมมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิติงสัมปานุเนยะ ยามะธัมมะธัมเมอริยสัปปะเวทิเตปสันนาเหโหตุโหนตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธสสเนสัมมาทาทาลังปะเวสสันโตกาเลเทโวปวัสโสตุวุ วุฒิกา วายสันตินังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตต ราชัง นิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนังราชาโน ปัสสังรักขันตุสัพพทาบทสวดที่สิบห้าเทวตาอุยะ อุยโยชนะคาถา อุยโยชนะคาถาทุกข ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภยปตตาจะนิพพยา โสกัปปตตาจะนิพโสภาโหนตุสัพเพปิปานิโน อัตตาวตา จะหัมจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปะทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพสัม ปติสิทธิยาทานัง ททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภานุภา ภาวนาภิวาตาโหนตุคัจฉันตุเทวตา ขตาสัพเพพุทธาภรปิตาปเจ กานันจะยังพะรังอรหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถี โสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัส สัทธาโสถี โหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุข สวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาที่ ทั้งหลายโปรดจงอนุมา โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธย สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดนำพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นขอให้เปี่ยมอานุภาพแห่งพระพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ